แผ่นดินไหวที่อัฟกานิสถานมีคนเสียชีวิตจำนวนมากค่ะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยและหน่วยบรรเทาทุกข์จากหน่วยงานต่างๆเริ่มทยอยเดินทางลงพื้นที่ประสบภัยในอัฟกานิสถานบริเวณชายแดนด้านที่ติดกับปากีสถานเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ถูกกระทบจากแผ่นดินไหวขนาด 6.1 มีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 1,000 คนบาดเจ็บอีกประมาณ 600 คนคาดว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตจะเพิ่มอีกมาก เพราะว่ามีหมู่บ้านอีกหลายแห่งที่อยู่บนภูเขาและจะต้องใช้เวลาในการรวบรวมข้อมูลความเสียหายอีกระยะ รัฐบาลตอลิบานจัดการประชุมฉุกเฉินเพื่อวางมาตรการช่วยเหลือประชาชนที่ถูกกระทบ ขณะที่องค์การสหประชาชาติและสหภาพยุโรประบุว่าเตรียมส่งเจ้าหน้าที่ไปประเมินความเสียหายและช่วยเหลือผู้ประสบภัยในอัฟกานิสถานแล้ว กลุ่มควันไฟขนาดใหญ่ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าหลังจากไฟป่าปะทุขึ้นและโหมลุกไหม้ในพื้นที่ภูเขาทางตะวันตกเฉียงใต้ของตุรกีสร้างความกังวลว่าอาจจะซ้ำรอยไฟป่ารุนแรงเมื่อปีที่แล้ว เจ้าหน้าที่เปิดเผยว่าไฟลุกลามกินวงกว้างอย่างรวดเร็วเนื่องจากกระแสลมแรงโดยยังไม่ทราบสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้ขณะที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงอยู่ระหว่างปฏิบัติภารกิจดับไฟ นักวิทยาศาสตร์ระบุว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เกิดจากฝีมือมนุษย์ทำให้เกิดคลื่นความร้อนมากขึ้นและรุนแรงขึ้นอาจจะส่งผลต่อการเกิดไฟป่าได้ กลุ่มผู้ประท้วงบุกเข้าไปภายในสนามกีฬาแห่งหนึ่งในกรุงมาเลของมัลดีฟส์ซึ่งกำลังจัดกิจกรรมโยคะ ก่อนที่จะเข้าทำร้ายผู้เข้าร่วมกิจกรรมและทำลายข้าวของในบริเวณที่จัดงานจนเสียหายตำรวจเข้าควบคุมสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและจับกุมตัวผู้ประท้วงไปแล้วอย่างน้อย 6 คน งานดังกล่าวจัดโดยสำนักงานข้าหลวงใหญ่อินเดียประจำมัลดีฟส์เพื่อเฉลิมฉลองเนื่องในวันโยคะสากลขณะที่เหตุรุนแรงเกิดขึ้นหลังจากกลุ่มผู้ประท้วงไม่พอใจการจัดกิจกรรมดังกล่าวโดยระบุว่าโยคะขัดต่อหลักศาสนาอิสลามซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติมัลดีฟส์